พ่อหลวง รุ่งทิวา กาวิชัย หรือชื่อในการประกวดร้องเพลงว่ารุ่งเพชรดอกคำใต้ เกิดเมื่อปีพุทธศักราช 2478 ณ ตำบลดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา เป็นบุตรของนายพึ่งกาวิชัย กับนางทาพรหมแสน มีพี่น้องฝาแฝดจำนวน1คน คือนายม้วนกาวิชัย พ่อหลวงจบการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านศรีชุม ตำบลดอกคำใต้ อำเภอดอกคำใต้ จังหวัดพะเยา จากนั้นจึงได้บวชเรียนต่อที่วัดศรีชุม ในอำเภอเดียวกัน เนื่องจากมีความสนใจในเรื่องดนตรีตั้งแต่เด็กๆ เมื่อเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวที่จะทำให้เกิดเสียงได้ พ่อหลวงก็จะนำมาเคาะมาตีไล่เสียงจนเกิดเป็นทำนองเพลง พ่อหลวงฝึกฝนการเล่นดนตรีต่างๆด้วยตนเอง บ้างก็ใช้วิธีครูพักลักจำดูวิธีการเล่นจากนักดนตรี วงดอกคำใต้คอมโบ และวงดนตรีอื่นๆในอำเภอดอกคำใต้ที่เขารู้จักคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี จนเขามีความชำนาญในการเล่นเครื่องดนตรีได้หลายชนิด เมื่อล่วงเข้าสู่วัยหนุ่ม พ่อหลวงได้ทำงานหาเงินเลี้ยงปากท้องด้วยการทำนาและขายยาสมุนไพรในตลาด ในขณะเดียวกันนั้นก็ได้สมรสกับนางศรีวรรณชัยสิทธิ์และมีบุตรธิดาด้วยกัน4คน อันได้แก่ นางกันนิกาบุญมาวงศ์ นางคนึงนิตเครือบุญ นางเพ็ญศรีมูลพร้อม และนายชัยรุตกาวิชัย ในยามเช้า พ่อหลวงจะเดินเร่ขายยาสมุนไพรต่างๆ เช่น ยาขาง ยาวิตามินหรือยาหมูตุ้ยที่ตลาด โดยจะใช้การซอ การจ้อย และการขับร้องข้าวกลอนต่างๆ เพื่อเรียกลูกค้า และเพื่อโฆษณาขายยาของตน ทำให้ผู้คนที่ผ่านไปมาเกิดความสนใจและอุดหนุนยากันเป็นจำนวนมาก นอกจากการขายยาที่เป็นอาชีพหลักแล้ว พ่อหลวงยังได้นำเอาภาพยนตร์ไปออกฉายตามงานวัดหรืองานต่างๆ โดยรับหน้าที่พากย์เสียงอีกหน้าที่หนึ่ง และเมื่อถึงช่วงพักการฉายหนัง ก็จะพูดโฆษณาหรือร้องเพลงเพื่อขายยาของตนไปด้วย แต่สิ่งที่สร้างชื่อเสียงให้กับพ่อหลวงมากที่สุด คือการร้องและประพันธ์เพลงต่างๆ เนื่องด้วยความรักในท่วงทำนองเสียงเพลงทำให้พ่อหลวงได้ใช้เวลานอกเหนือจากการทำงาน มาแต่งเพลงต่างๆ บ้างก็นำผลงานเพลงของนักร้องที่ชื่นชอบ มาแปลงคำร้องใหม่ในรูปแบบของตน และนำไปขับร้องให้คนที่สนิทสนม รวมไปถึงครอบครัวของตนได้ฟังกันอย่างสนุกสนาน
ปีจังไปแอวงานตื้อเปิ้นเวลาเปิ้นแสดง บ่ว่าจะเป็นงาน ตั้งวัดหรือตั้งโรงเรียน หรือตามชุมชนตามอำเภอเนาะเปิ้นจะปาไปตัว
ครับ
แล้วเฮานี่
อืม
จะอยู่ตั้งหน้าเวทีพอเปิ้นร้องเพลงนี่นะ
อืมครับ
หรืออันไปกาด
อืม
แม่เจ้าพ่อปอนี่จะไปขายยาตัวนะ ยาวิตามิน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ยาหมูตุ้ยเนาะยาขาง
ครับ
แล้วเปิ้นก็ปาปีไปตัว
อืม ครับ
แล้วก็หันเปิ้น โฆษณาขายเนี่ยเปิ้นจ้างอู้เนาะ
อืม ครับ
เปิ้นจ้อยเปิ้นซ้อเปิ้นว่าก้อนว่าหยังจ้างหมดอีนะแล้วเปิ้นมีอัธยาศัยดีนะ
ครับ
ฮู้จักไผบ่ฮู้จักไผเปิ้นจะตักหมดอะ
อืม
เปิ้นว่ากำอู้เปิ้นจะได้ซื้อมา ก่อนสมัยก่อนเปิ้นไปต้วยหนังขายยาเนี่ย
ครับ
แล้วเปิ้นก็เอายาของเปิ้นขายเนาะแล้วเปิ้นจะโฆษณาขายยาต้วย
อืม ครับ
แล้วตอนพักนี่เปิ้นจะโฆษณาขายยาแล้วบางครั้งนี่เครื่องหนังมันเสียเนาะ
ครับ
เขาว่าอัน คือเปิ้นร้องเพลงเอาไว้บ่ต้องฉายก็ได้หนังนี่นะ
<laughs>
<laughs> นอกจากนั้นเปิ้นยัง เป็นคนทำไร่ทำนาที่จะเอาเกษตรแผนใหม่มาตัวนี้
อ๋อครับ
มีการปรับปรุงดินเตรียมดินแล้วก็เอาพืชสมัยนั้นนี่ ลำไยกะโหลกนี่เนาะ
ครับ
มีแต่เจียงใหม่ แล้วปอนี่เป็นคนเอามาปลูกในสวน
อืม ครับ
จะ เริ่มทำเกษตรแผนใหม่
อืม
ปลูกข้าวโพดปลูกถั่ว ปลูกพืชหมุนเวียน
ครับ
รู้จักว่าเป็นจะอัน
อืม
เพลงเปิ้นนี่ก็จะเอา สิ่งที่รอบตัว ที่เปิ้นไปเนาะ
ครับ
ที่เปิ้นไปสัมผัส ยังว่าเปิ้นทำสวนเนี่ย เปิ้นก็แต่งเพลงคนใกล้เคียงเปิ้นยังมีหันเพลงอย่างก็ย้าย นอนบ่หลับตาลุงมานั่งอู้นี่นะ
อื
แล้วลุงมานี่เป็นคนทำสวนเปิ้นนะ
ม อ๋อครับ
นะเปิ้นก็จะเอาใกล้ชิดหรือว่าสถานที่ที่เปิ้นไปอย่างเช่นต่างจังหวัดไปจังหวัดแพร่เนาะเปิ้นก็ไปร้องเพลง
ครับ
เพราะน้องเปิ้นอยู่พุ่นนะ
ครับ
เปิ้นก็ไปแต่งเพลงเมืองมนต์เมืองแพร่เนาะ
อืม
เปิ้นไปแข่งลำปางเปิ้นก็ไป แต่งเพลงนี่อย่างนั้นนครลำปาง อันนี้ตามประสบการณ์ที่เปิ้นเล่าให้ฟังเนาะ
ครับ
ยายเล่าเนาะ
พอดีของปีนี้ปีฮู้ความมานี่ปอเสียตั้งแต่อายุปีได้5 ขวบปลายเนาะแต่ตอนปีฮู้ความกันนี่ก็คือไปอาบน้ำตัวใช้ลูกที่ไหนไปอาบน้ำอย่างด้วยกัน
อ๋อ ครับ
แล้วปอเปิ้นก็จะเป็นห่วงใยลูกแล้วที่นี่เปิ้นก็ไปห้องมาแล้วที่นี่เปิ้นก็เอาหนังมาฉายให้พอ
อืม
เอาหนังมาฉายแล้วที่นี่ หนังปอจะญาติถึงหนังถึงโฆษณาหนังผากหนังเองตัวนี้นะแล้วที่นี่เป็นเพลงนี่เปิ้นจะเล่นแซกโซโฟนให้ฟัง
อืม เออเป็น
ปอ มันจะมีแซกโซโฟนตัวหนึ่ง
เล่นโฟนจ้างเลยเนาะครับ
เจ้าเปิดเล่นแซกโซโฟนมาแล้วก็ปีก็ประทับใจปีก็อยากจะเป็นแซกโซโฟนตัวเปิดนี้นะ
ครับ
ปอนี่เวลาไปขายของปิกไม้นะไปขายยาอย่างปิกมาปุ๊บเปิ้นจะมีรถทีของเปิ้นเปิ้นก็จะ ห้องปีว่าจะได้อันหมูตุ้ยไอ้รูดปอมาแล้วบ่ไล่นะ
ครับ
แล้วถ้าเปิ้นมาถึงปุ๊บเปิ้นจะซื้อของมาให้ลูกแล้วขนมอย่างนี้นะ
อืม
แล้วก็
เปิ้นไม่กล้าเอาฮื้อ
ฮือ เปิ้นไม่กล้าเอาฮือเปิ้น
ครับ
ปอว่าปอตั้งจื่อให้คนอื่นหมดนะนี่เป็นคำคล้องจองกันเนาะ
ครับ
คนแรกกันนิกาคนึงนิด
อืม
พิทยาและชัยรุดพี่โหแล้วพิทยาที่ไหนตัวนั่นนะที่จริงจื่อพิทยาคือคำคล้องจองกันเนาะแล้วที่นี่เราจะได้เบาพิทยาแม่นั่นกายนี่
ครับ
<laughs> เปิ่นเกิดไม่คืนเปิ่นจะเอาเพ้นสีติ๊กติ๊กอีไหนบอกฝันอยากจะให้ปีไปตั้งฟ้อนลำตั้งอย่างนี้นะ
ครับ
แล้วที่นี่พอดีปีกับเบนเข็มไปปีว่าเอาให้ใช้รุดไปเตอร์นะแต่ปีก็ชอบร้องเพลงปีก็ชอบร้องเพลงทุกคนในตระกูลปอเนี่ยจะร้องเพลงได้ทุกคนเลยนะ
อืม
ชื่อชัยรุต กาวิชัยเนาะ
ครับ
เพลง ในจื่อมันก็มีที่มาเนาะเพราะปอไปประกวดเนี่ยได้ที่หนึ่งกับเพลงอะไรนะ ตอนนั้นปอคนเดียวปอไปกรุงเทพเนาะไปอัดแผ่นเสียง
เนี่ย
แล้วแม่มึงเข้าไปเพลงที่ใต้ร่มใต้รงเนี่ย
ไปอาแต่เสียง
ผมก็สัก2 เดือนอ่ะ
อืมครับ
ก็เลยไปได้อัดแผ่นเสียง <laughs> สมัยก็นั่นเนาะมันไกลกรุงเทพเนาะ
ครับ
แม่ก็เพิ่งไปขางเนาะหัวไปนั่นนี่ไม่ก็
ก็ไปลูก
ไกล <laughs> ก็เลยแบบไป
ก็ลืมลูกลืมเต้า
น่ะ แต่ก็ภูมิใจนะฮะภูมิใจพ่อเพราะถ้าอ้วนสื่อผมจะได้เป็น ได้ฮับโดยตรงอ่ะ
ครับ
ผมก็สอนดนตรีตลอด
อ๋อ
ผมจะสอนเปียโนกับกีตาร์คลาสสิก
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ก็ไปบรรจุอยู่ ตอนแรกก็ไปอยู่อมก๋อย
ครับ
แล้วย้ายมาอมก๋อย8 ปี แล้วย้ายมาตรงหัวจ้าง2 ปีก็สามารถฝึกนักเรียนร้องเพลงประสานเสียงไประดับภาค2 ปีซ้อนเนาะ
อ๋อ
ตอนนี้ก็เลยได้ย้ายเข้ามาลำพูนตอนนั้นผมก็อายุน้อยอยู่4 ขวบแกตายเนาะ
ครับ
แต่ยังจำภาพได้คือ แม่เจ้าเนี่ยผมไปกาดไปปอดทุกวัน
ง่ายกัน
ไปขายยาด้วยกันแล้วผมจะอู้บอกให้ชัดเนี่ยแต่ผมจะร้องเพลงตลอดขายยาทำตุ้ยน้องตุ้ยแล้วก็ในภาพนี่จะหันว่ากำมากลับบ้านเนี่ย ขนมเต็ม
ขนมเต็ม
แต่ไปมีสามล้อประจำ
เออยังปีว่าด้วย
ครับ
ยังมีผมก็ปอน่ะ ขนมก็อยู่มาเต็มละไม่กล้าไม่ใครก็เอามา
ครับ
กินไปเสี่ยงละ
จำได้นะ ที่ผมจำภาพได้นะที่ประทับใจนะ <laughs> ตอนนั้นปอพ้นเป็นยังไงเนาะ จ้างเปิดไปตีเข้าเนี่ย คนสมัยแต่ก่อนเป็นลงแขก
ครับ
แม่ตอนเนี่ยเป็นเราฟังเนาะจากแม่ตอนป๊อบไปเนาะ นั่งกินข้าวตอนแล้ว มาฟังแกอู้เนี่ยลืม ตีไปเลย
ลืมยาการ
<laughs>
พ่อหลวงได้ทำตามความใฝ่ฝันของตน ด้วยการเข้าประกวดร้องเพลงตามที่ต่างๆ และด้วยพรสวรรค์ประกอบกับน้ำเสียงที่มีเสน่ห์ ผู้ที่ได้ฟังทุกคนจะต้องรู้สึกเหมือนต้องมนต์เมื่อได้ฟัง ทำให้พ่อหลวงสามารถคว้ารางวัลสำคัญต่างๆ มากมาย โดยครั้งที่สำคัญที่สุดคือการประกวดออกรายการทีวีช่อง 8 ลำปาง และสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาได้ สร้างความภาคภูมิใจให้กับครอบครัว และชาวอำเภอดอกคำใต้ทุกคน หากจะนับผลงานที่พ่อหลวงได้เป็นผู้ประพันธ์ อาจจะมีอยู่เกือบร้อยกว่าผลงานเพลง แต่ในยุคสมัยที่ยังไม่มีเทคโนโลยี การเก็บรักษารวบรวมผลงานได้ดีเท่ากับปัจจุบัน จึงทำให้บทเพลงอันทรงคุณค่าต้องสูญหายไปตามกาลเวลา แต่หากจะนับผลงานที่สร้างชื่อให้กับพ่อหลวงแล้ว จะต้องมีเพลงเด่นๆ อย่างเช่น เพลง ใต้ร่มไตรรงค์ มนต์เมืองแพร่ นครลำปาง ตูบหมาแหงน อยู่ในรายชื่ออย่างแน่นอน พ่อหลวงกาวิชัย เสียชีวิตเมื่อเดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2512 ด้วยโรคมะเร็ง ปิดฉากชีวิตนักแต่งเพลงสู้ชีวิตแห่งอำเภอดอกคำใต้ ด้วยอายุเพียงแค่ 35 ปี สิ่งที่พ่อหลวงได้เหลือไว้ คือมรดกทางวัฒนธรรม เพื่อให้ชนรุ่นหลังได้ใช้ศึกษา และสืบทอดตำนานของบทเพลงอันทรงคุณค่า และเพื่อให้คนดอกคำใต้ได้ภาคภูมิใจว่าพวกเขาเคยได้มีศิลปินที่เป็นตำนานประดับเป็นดาวจรัสแสง อยู่ณทุ่งดอกคำใต้แห่งนี้
เปิ้นอยู่ตึกงามอารามวิไล ไกลกับตัวของอ้ายซ่อนกายอยู่ตูบมาแงน ลูกเมียก็มีบ่มีที่ห่วงที่แหน ถึงเจ้าบ้านเปิ้นจะดูแคลนนั่งจีจักแตนบ่เกี่ยวตั้งคอน อยู่ตูบมาแงนแสนม่วนหัวใจ ตีว่าขี้คานไล่ มาพายมันขึ้นมานอน ใส่เมียงอมโต ผู้เรียวจนหัวคอนกาสอบปูนมาแตนตีนอน หัวหนุนคอนแต่หมอนอย่างดี ตำน้ำพริกแดง แกงหอยอร่อยแต่เนอ คดกำเข้าเขาเนอ เออหม้อยังจะอี พอหน้าสีวัน เมียอายงามห้องโสพีหันไปปั้นขี้โยปุรีอมเมียงใส่มีมันลำแต่นา